เลี้ยงหมา เสียงดังก่อความรำคาญไฟจุดเผาไฟเผาขยะนะครับพรบสาธารณสุขแจ้งที่อบต.แจ้งที่อบต.เลยอะไรที่เกี่ยวกับความรำคาญนะอย่างที่ผมว่าไปเห็นไหมเก็บขยะ เห็นไหม เกี่ยวกับพรบสาธารณสุขรัฐมีอำนาจเต็ม เครื่องเสียงเสียงดังใช่ไหมพรบสาธารณสุข ก่อความรำคาญเรื่องเสียงใช่ไหมกินเหม็นเลี้ยงหมากินเหม็นพรบสาธารณสุขก่อความรำคาญ เสียงดัง
แต่มันไม่ได้ดังแบบจนเป็นอันนี้นะฮะเป็นแบบเป็นช่วง
ก็นี่ไงแจ้งไปเลยเดี๋ยวเขามาปรามเลย
โดยที่เราทำเรื่องร้องไปที่อบต.
ใช่นิติ เนี่ยบริหารโดยคณะกรรมการ แต่คอนโดเนี่ยพรบอาคารชุดปี22เนี่ยเขาใช้ผู้จัดการ มีอำนาจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นนิติเนี่ยเขาใช้มติของคณะกรรมการ ไม่ใช่ประธานกรรมการนะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งประธานกรรมการเขามีอำนาจมั้ง มอบอำนาจให้ในกอไก่ไปฟ้องคดีเลย ศาลยกเลยแล้วบอกประธานคุณไม่ได้มีอำนาจนะ เขาเห็นไหมมาตราเนี่ยเขาบอกว่าให้คณะกรรมการมีอำนาจ เขาไม่ได้บอกให้ประธานมีอำนาจนะ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยเสียงเกินกึ่งหนึ่งมีอำนาจสมมติหนังสือมอบอำนาจให้ฟ้องคดีเนี่ยคณะกรรมการมี9คน ใช่ไหม เฮ้ยต้องถึง9คนไหมไม่ใช่5คนก็ฟ้องได้แหละอีก4คนไม่เห็นด้วยที่จะฟ้องแต่5คนเห็นด้วยฟ้องก็ถือว่าทำไม5คนฟ้องอีก4คนไม่ได้มีลงรายชื่อถือว่าหนังสือมอบอำนาจนั้นชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะชัดเจน
แต่ในตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นนิติฮะ
ไม่ได้เป็นนิติ
ใช่ครับเพราะว่ายังเป็นโครงการ ซื้อขายหมดครับ ยังเป็นในส่วนของผู้จัดสรรดูแลอยู่
นี่ของเราเป็นผู้จัดสรรใช่ไหม โอ้โหพูดตั้งนานแล้วความลับเปิดเผยหมดเลย นะ ผู้จัดสรรใช่ไหม ผู้จัดสรร โดนรู้ตัวหมดเลยเนี่ย ดีนะอย่าพูดไม่หมดนะเนี่ย คืออย่างนี้ครับ ถ้าผู้จัดสรร สุจริต แล้วค้าขายตรงไปตรงมา สุจริตนะแล้วค้าขายตรงไปตรงมานะหมู่บ้านจัดสรรจะไม่มีปัญหาเลย ตั้งแต่การทำตั้งแต่การจัดตั้งนิติการส่งมอบการโอนเงินบำรุงสาธารณูปโภคไม่มีปัญหาเลยแล้วก็อยู่ตามปกติสุข นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะ หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย มันมาฉ้อโกงประชาชนตอนไหนรู้ไหมเล่าให้ฟังก็ได้ เอาปี43เลย ปี45ออกข้อกำหนดระเบียบว่า หมู่บ้านจัดสรรนั้นข้อหนึ่งในข้อ 3.2 จะบอกว่า เฮ้ยทางเข้าออกเนี่ยของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องทำไมติดกับ ทางสาธารณะหรือทางหลวงแผ่นดิน อันนี้ใช่อันนี้ใช่ แต่ยังไง แต่รู้ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างได้ หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยโครงการเดียว ถ้า500หลังคุณก็ต้องไปทำขออนุญาตเป็นจัดสรรขนาดใหญ่ต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น เปลืองเงินอีก มันก็ทำมา ปี51ผมไม่รู้ว่ามันไปทุจริตกันยังไงกับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางออกปี51ออกระเบียบแก้ไขยกเลิกข้อ 3.2 และเพิ่มข้อความว่า เฮ้ยหมู่บ้านจัดสรรต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณขออนุญาตจัดสรรได้เนี่ยไม่ต้องติดกับทางหลวงแผ่นดินแล้วหรือทางสาธารณะแล้วจะติดก็ได้หรือจะเป็นติดทางภาระจำยอมก็ได้ นี่ไงความชิบหายมันก็เกิดขึ้นไง เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม ถนนเส้นหนึ่งเนี่ย แทนที่มันจะเป็น ถนนในภายในโครงการหมู่บ้านจัดสรรของใครของมันถูกป่ะกลับกลายเป็น กูออกบริษัทโดมินีขึ้นมา อันนี้ของกู เป็นภาระจำยอมนี่หนึ่งหมู่บ้านจัดสรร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  คนเข้ามาเนี่ยก็ทำไม โอ้โหหมู่บ้านเดียวนี่ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยถูกป่ะแต่จริงๆสีใบอนุญาต แล้วไงแล้วพอขายหมดปุ๊บรีบทำเลยรีบทำรวมกันเลยควบรวมกันให้เป็นหนึ่ง ตัวนิติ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 ไปหัวกับที่ดินจดนิติได้เลยเสร็จปุ๊บจบกันจดกันวันนี้พรุ่งนี้ทำไมรวมควบรวมกันเลยทำได้ดิก็กูใช้ตังค์อ่ะ ถูกป่ะก็ปลอมอะไรก็ว่ากันไปจดประชาชนเขาไม่รู้หรอกขอให้ไปจดเป็นหนึ่งกูก็โอเคแล้วถูกไหม ปัญหา ถ้ามันจดไม่ได้ล่ะ ถ้าจดได้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งแล้วมันรวมกันไม่ได้ล่ะ ไอ้คลับเฮาส์ที่คุณโฆษณาขายอยู่ในเฟสหนึ่งอะและเฟสสองเฟสสามเนี่ยมันไม่มี มันจะใช้ตรงไหน ถนน ใครดูแลขายหมดแล้วใครดูแล นี่ไง มันก็เลยเป็นกันแบบนี้ ชิบหายกันอยู่ปัจจุบันนี้แหละก็เพราะไอ้ข้อนี้ นี่ฝากไว้เฉย พอเราไปทำคดีให้เขามาสงสารเขา นะครับ อ่ะ ทางนู้น
นิดนึงครับ อย่างกรณีที่มีการซื้อขายบ้านนะครับผมมันจะมีสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีระยะเวลารับประกันของทางบริษัทปรึกษาอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างโครงสร้างจะสิ้นสุดที่5ปีไงครับทีนี้ถ้าภายหลังที่ประกันสิ้นสุดลงแล้ว5ปีปรากฏว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วเราไปตรวจพบว่ามันเป็นในส่วนของการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานตรงนี้เราสามารถที่จะเรียกร้องให้ทางปรึกษาเขากลับมารับผิดชอบตรงนี้ได้ไหมครับแม้ว่าสัญญาการรับประกันมันสิ้นสุดลงไปแล้วครับผม
จะตั้งนิติยัง
จะตั้งนิตินะครับ
จะตั้งนิติแล้ว คืออย่างนี้การค้ำประกันสาธารณูปโภคนะครับคุณต้องจดทะเบียนในวิธีการดำเนินการจัดสรรที่ดินเลยตอนที่คุณขออนุญาตผู้จัดสรรนะว่าคุณจะดูแลสาธารณูปโภคนี้กี่ปี เขาจะเขียนไว้เลย3 ปีบ้าง5 ปีบ้างอันนี้5 ปี5 ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไมคุณจะต้องก่อสร้างสาธารณูปโภคขายบ้านหมดแล้วจะต้องโอนไปนิติอะไรก็ว่ากันไปคุณหมดหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคแล้ว5 ปีแสดงว่าผู้จัดสรรนั้นทำไมจะสร้างเสร็จแล้ว พร้อมที่จะโอนแล้วใช่ไหมแต่ว่าสาธารณูปโภคนั้นก่อนที่จะโอนให้นิติ มันต้องมีการตรวจรับก่อน เห็นไหมคุณจะจัดตั้งนิติเขาต้องตรวจรับก่อนก็จะมีฝ่ายของสมาชิกฝ่ายของที่ดินแล้วก็ฝ่ายของผู้จัดสรร3 ฝ่ายเดินตรวจกัน ผ่านให้ผ่านซ่อมให้มันครบ
อันนี้ไปถึงถามเป็นบ้านตัวเองไงครับถ้าไม่เกี่ยวกับนิติครับ
ตัวบ้าน
เป็นบ้านตัวเองเป็นตัวบ้านนะครับที
ครับ
ไม่เกี่ยวกับ่ศาลา
ทางปรึกษาก่อสร้างมาทีนี้ก่อนตรวจ
อ๋อโครงสร้าง5 ปีใช่ไหม
ใช่ทีนี้ ก่อนตรวจรับตัวบ้านมันเป็นในส่วนที่ไม่สามารถที่จะให้วิศวกรหรือใครตรวจได้เนื่องจากว่ามันอาจอยู่ใต้ชักโครกอย่างเงี้ยครับมันไม่สามารถรื้อชักโครกมาตรวจรับบ้านอย่างเงี้ยแล้วมาพบที่หลังว่ามันมีปัญหาแล้วทางช่างข้างนอกมาพบว่ามันเป็นการก่อสร้างตั้งแต่แรกอันนี้เราสามารถดำเนินการอะไรได้ไหมครับ
ถ้ามันเกิน5 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิน5 ปีเนี่ยรู้เมื่อไหร่ รู้เมื่อไหร่
รู้หลัง5 ปีครับ
ก็เราก็เอาตามนั้นแหละ เราก็ต้องบอกว่า5 ปีที่คุณค้ำประกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เรารู้มันเนี้ย คืออย่างนี้เวลาที่เราจะนำคดีขึ้นไปสู่ศาลสู้กับมันเนี่ยนะ ลืมเรื่องอายุความไปก่อน อายุความศาลวินิจฉัย ศาลอาจจะออกแนว ให้เราก็ได้ เฮ้ยเขารู้ตั้งแต่นี้ยกตัวอย่างเช่น KC Villa เขาสร้างมาตั้งแต่ปี3ปี4 45หรือ50เนี่ยไม่รู้แหละนะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลย เสร็จเรียบร้อยหมดถนนจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บโอนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มาตรวจดูถนน แผนผังโครงการบอก18 เมตร วัดจริงๆได้16 เมตร แต่ประชาชนไม่รู้ไงก็ไปร้องที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดเขาก็ส่งมาตรวจ เขาก็ทำหนังสือใหม่ว่าตรวจสอบเพิ่งจะพบว่าวันนี้ผ่านมา10 ปีแล้วนะว่าเนี่ยเพิ่งพบวันนี้ว่าสาธารณูปโภคไม่ตรงกัน ผมก็ ฟ้องเลย ฟ้องเนี่ย ผมเรียกไป97 ล้าน ฟ้องให้เขาอะ ถนนนะ เห็นไหม ศาลพิพากษาเขาก็สู้อายุความนะบริษัท KC Property มหาชนจำกัดนะเขาสู้เรื่องอายุความนะ แต่ผมอ้างหนังสือฉบับที่มันมาตรวจใหม่นับหนึ่งใหม่ บอกเนี่ยผมรู้ตั้งแต่ตอนนี้ ศาลเชื่อผมนะ ผมฟ้องเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคศาลเชื่อผมนะว่าเฮ้ย เขาเพิ่งรู้เขาเป็นประชาชนน่ะว่าคุณก็เพิ่งไปตรวจสอบว่าถนนเนี่ยมึงบอก18 เมตรจริงๆแล้วทำไม16 เมตรเองอ่ะใช่ไหม เนี่ยนับหนึ่งได้เหมือนกันอย่าไปพูดเรื่องอายุความซัดไปก่อนเลย นะครับ
ขอบคุณครับ
ถามต้องให้ผมตอบไม่ได้นะ
อันนี้ค่ะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านก็ได้ค่ะถ้าสมมุติว่าในระยะเวลาที่เรารับนิติมาแล้วเก็บค่าส่วนกลางมาแล้วสัก2 ปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราบริหารไม่ได้แล้ว กรรมการเห็นชอบแล้วว่าควรเปิดให้เป็นสาธารณะเราสามารถทำได้ไหมแล้วเราจะต้อง แจ้งอะไรยังไงเอกสารต่อราชการยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดี อันนี้ยังไม่จัดตั้งนิติใช่ไหม ถูกไหมแต่อยากจะให้สาธารณะใช่ไหม
ของยัง ค่ะ ไม่ หมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าอย่างบางหมู่บ้านที่เขาจัดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะการเก็บค่าบริการสาธารณะผู้จัดสรรเนี่ยนะครับไม่สามารถเก็บค่าบำรุงรักษาสาธารณูปโภคได้ อันนี้เข้าใจ แต่ผู้จัดสรรเนี่ยสามารถที่จะเก็บค่าบริการสาธารณะได้ ถูกไหมแต่คุณจะเก็บได้ผู้จัดสรรจะเก็บค่าบำรุงค่าบริการสาธารณะได้นั้นต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดก่อนว่าคุณจะเก็บกี่ปี ถ้าคุณขอ3 ปีเขาให้3 ปีคุณเก็บได้3 ปี ในภายในเวลา3 ปีนั้นถ้าสมาชิกในวัดจัดสรรนั้นไม่ชำระค่าส่วนกลางเขาถือว่าคุณมีอำนาจในการฟ้องร้องบังคับคดีกับเขาได้ แต่พ้น3 ปีไปแล้วแล้วคุณไปเก็บเขาใหม่ ถูกไหม3 ปีไปแล้วคุณขออนุญาตจากคณะกรรมการแล้ว3 ปีหมดแล้ว คุณหมดแล้ว แต่คุณเก็บเขาได้ไหมเก็บได้ถ้าสมาชิกเขาให้ คุณก็ยังดำเนินการตาม ดูแลยามดูแลสาธารณูปโภคต่อไปคุณก็เก็บเหมือนเดิม แต่คุณไม่ได้ขออนุญาตนะคุณเก็บเหมือนเดิมเก็บได้ไหมเขาให้ก็โอเคเขาถือว่าเป็นการทำไม แลกเปลี่ยนกันยินยอมกัน แต่ถ้าเกิดสมาชิกเขาไม่ให้ แล้วคุณก็ไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมเก็บอีก3 ปีอีก คุณไม่สามารถฟ้องร้องบังคับเขาได้ ผู้จัดสรรไม่สามารถฟ้องร้องบังคับเขาได้เห็นไหมมันก็เลยเป็นปัญหา ทีนี้ผู้จัดสรรจะหมดหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคยกไปทางสาธารณะได้ไหม ยกได้แต่ต้องทำตามแบบนี้ตามลำดับ หนึ่งผู้จัดสรรนั้นถ้าเกิดขายโครงการได้หมดแล้วต้องถ้าอยากจะพ้นจากหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภค ใช่ไหมฮะหนึ่งคุณต้องทำไมมีหนังสือแจ้งถึงสมาชิกให้จัดตั้งนิติบุคคลว่าจัดสรรภายใน180 วัน ในเมื่อสมาชิกได้รับหนังสือแล้วทำไมครับ ก็จัดตั้งนิติ ถ้าจัดตั้งไม่ได้หรือไม่ยอมจัดตั้งเพิกเฉยผู้จัดสรรนั้นก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการจังหวัดเพื่อที่จะขอโอนสาธารณูปโภคให้กับสาธารณะหรือว่าให้ไปดำเนินการจัดตั้งตามกฎหมายอื่นได้ เพื่อรองรับสาธารณูปโภคไปแต่คุณต้องทำไมก่อน จะตั้งให้สมาชิกเราจัดตั้งนิติก่อน เพราะฉะนั้นจะยกให้เป็นสาธารณูปโภคเลยไม่ได้เว้นแต่ขออนุญาตจากคณะกรรมการจังหวัดและคณะกรรมการจังหวัดเขาจะมีคำสั่งเป็นอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นผู้จัดสรร
แล้วถ้าเป็นในกรณีของที่เป็นนิติแล้วอะค่ะ เคสเดียวกันเลยก็คือเก็บค่าส่วนกลางไม่ได้
นิติใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นค่าส่วนกลางไม่ได้จะตั้งนิติแล้วนิติ
ใช่แล้วก็คุยกับกรรมการและมีมติแล้วว่าโอเคจะเปิดเป็นทางสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า
ทำในรูปแบบเดียวกันไหม
นิติสามารถจะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ไหม เห็นไหม นิติจะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ไหมกฎหมายอันนี้ความลับเลยนะเนี่ย ไม่อยากเปิดเผยเลย แต่เป็นวิทยาทาน กฎหมายก็บอกว่าผู้จัดสรรเท่านั้น ถ้าคุณจะยกให้เป็นทางสาธารณะคุณต้องทำอย่างนี้ก่อน แต่กฎหมายฉบับนี้ไม่มีบอกไว้นะว่า สมาชิกสามารถที่จะยกให้เป็นทางสาธารณะได้ เห็นไหม สมาชิกเขาไม่ได้ห้ามสมาชิกยกที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรให้เป็นทางสาธารณะในกรณีที่ยังไม่จัดตั้งนิตินะ ถ้าเกิดจัดตั้งนิติแล้วเนี่ยคุณต้องยกเลิกนิติก่อน คุณจะซ้อนกันไม่ได้เลย ไม่ได้เลยว่าเป็นนิติดูแลสาธารณูปโภคและนิติยกให้ทางสาธารณะแล้วนิติจะดูแลอะไร ผมต้องยกเลิกนิติก่อน ใช่ไหมและสมาชิกก็ร้องให้เป็นทางสาธารณะ ได้ ผมเคยไปร้องเป็นทางสาธารณะของหมู่บ้านกรุงทอง กรุงทองน่าสงสารมากเนี่ยสสก้อยไปช่วยกันทำคดีให้ ฝนตกน้ำเท่านี้ หมู่บ้านกรุงทองสร้างมาปี38สร้างมา2 ปีปี40ล้มละลายตั้งแต่ปี40ถึงปี6 6 6 62เนี่ย หมู่บ้านนั้น ขายได้80หลังอีก200กว่าหลังล้างหมดเลย อยู่แค่นี้ ล้างหมดเลย